สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับ วันนี้อยู่เกม Genshin Impact ครับผม โดยวันนี้ครับเราจะพาไปทำกิจกรรมโชคลาภหลากสีในวันที่
今、
4 กันนะครับผม
何を話そうとしたっけ？
เดี๋ยวไปดูครับว่าวันนี้ครับเขาจะให้เราไปถ่ายรูปอะไรนะครับ แล้วก็สีอะไรนะครับ เดี๋ยวกด F5 ขึ้นมาก่อนนะฮะ โอเคครับ ก็วันนี้ครับเขาจะให้เราถ่ายภาพไอเทมที่มีสีน้ำเงินนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราลองมาดูครับว่า จะมีอะไรบ้างนะครับที่ถ่ายได้บ้างนะครับ โอเคที่ผมนึกออกเนี่ยน่าจะเป็น ต้นไม้นะที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ เหมือนกันในวันแรกนะที่เราถ่ายตัว ไอเทมที่มีสีแดงนะครับ โอเคก็ นี่ครับไปตรงนี้เลยนะ นี่ครับ Queen's Village นะครับแล้วก็กระโดดมาทางนี้นะครับ เดี๋ยวลองถ่ายดูนะว่าได้หรือเปล่านะครับ โอเคได้ด้วยนะครับ ได้สีน้ำตาลมาครับ1ลูกนะครับ นี่ครับ Gracie Lily นะฮะ โอเคได้อีกรูปนึงนะครับใบที่2ครับผม
もっと早く。うん。
แถวนี้น่าจะมีอีกนะ นี่ไงเจอแล้วครับต้นที่3โอเคครับ สีน้ำตาลครับ เอาละครับแถวนี้น่าจะหมดแล้วนะครับ3ต้นนะอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราลองไปถ่ายอย่างอื่นดูบ้างครับว่า เราถ่ายได้ไหมนะฮะที่ผมคิดไว้น่าจะถ่ายแร่นะครับผมเดี๋ยวลองวาร์ปไปดูนะ ถ้าแร่เป็นสิ่งของแล้วก็ น่าจะถ่ายรูปได้นะฮะ นี่ครับผม ขอลองสิ อ้าวได้จริงด้วยครับผม โอเคครับรูปที่4ครับ ถ้าแบบนี้ก็
もっと早く。
เรียบร้อยเลยนะเดี๋ยวลองถ่ายแท่นวาร์ปดูสิ สีน้ำเงินเหมือนกันนะ ได้ไหม แท่นวาร์ปไม่นับนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปจุดที่มีแร่อีกจุดหนึ่งครับนี่ครับอยู่ใกล้ๆเลยนะขึ้นมาข้างบนนะ เจอศัตรูขวางครับต้องจัดการก่อนแล้วล่ะทางนี้
いや、無駄な努力をやめたら。取るに足らないわ。
โอเคครับมีอยู่3ก้อนนะครับแร่นะ โอเคครับโอ้ยวันนี้ได้สีทองเยอะมากเลยอะ โอเคสีฟ้า โอเคครับเหลือฟิล์มอีก3เท่านั้นเดี๋ยวดูแลกสีน้ำเงินที่ถ่ายได้ไหม โอ้ได้ด้วยครับผม โอเค เอาละครับขาดอีกแค่1รูปเท่านั้นเองนะ โอ้ย artifact มาด้วยฮะ เดี๋ยวลองถ่ายนี้ดูนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าได้ไหม อ้าวได้ครับผม โอเค เรียบร้อยครับ วันนี้ฟิล์ม negative หมดแล้วครับก็ ครบแล้วครับ10ใบครับผมการถ่ายภาพ ไอเทมสีน้ำเงินครับเรียบร้อยแล้วครับผมก็เดี๋ยวมาดูครับว่าเราจะแลกอะไรได้บ้างนะวันนี้นะ โอเคก็สะสมมาจากวันก่อนๆครับก็แลกได้แล้วนะครับ โอเคก็ เดี๋ยวเราไปหา NPC Ji Tong อีกครั้งหนึ่งครับผม นี่ครับอยู่ข้างล่างนี้เลยนะ โอเคครับไปแลกกันครับ แลกเปลี่ยนกล่องสมบัตินำโชคครับผม เอาละครับก็เดี๋ยวมาดูครับว่าเราจะได้ไอเทมอะไรนะครับในวันนี้นะครับระหว่างสมุดนะครับหรือผลึกหรือว่าจะเป็นเงินนะครับผม แลกเลยนะครับ โอ้ได้เงินอีกแล้วครับ120,000โอเค จริงๆใน1วันเนี่ยเราสามารถแลกได้มากกว่า1ครั้งเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะแลกให้ดูนะถ้าเกิดว่ารูปเราครบนะครับเราสามารถแลกได้เพิ่มนะ กดแลกทีครับได้เงินอีกแล้วครับโอ้โหอยากได้สมุดมากกว่านะ โอเคครับไม่เป็นไรครับ นอกจากนี้นะครับ นอกนี้เราสามารถ แลกกับเพื่อนได้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับว่าอย่าลืมมาแลกกับเพื่อนด้วยนะ ถ้าเกิดรูปเราไม่พอหรือเรามีรูปอื่นเยอะนะครับเราสามารถแลกเปลี่ยนกับเพื่อนได้นะครับ ก็กดแลกเปลี่ยนกับเพื่อนนะแล้วก็มันก็จะขึ้น ชื่อเพื่อนในเฟรนนะครับเต็มไปหมดเลยนะฮะ นะครับ เราก็นี่ครับเรามีสีทองเยอะใช่ไหมเราก็ กดส่งให้เพื่อนครับผม นะครับ แล้วก็ ทีนี้เนี่ยมันก็จะอยู่ในหน้ารับของเพื่อนนะครับ อันนี้เนี่ยก็ถ้ามีเพื่อนส่งมาให้เราครับ เราก็สามารถรับได้ด้วยนะครับ นี่ครับ ก็ดูในนี้ฮะ นี่ครับ มีคนส่งสีแดงมาให้เราครับ โอ้ ลองรับดูครับนี่ โอเค เราก็สามารถ แลกต่อได้แล้วครับ เพราะตอนนี้ รูปเราก็ครบแล้วครับ อย่างละ1ใบนะครับ โอเค เดี๋ยวลองส่งให้เพื่อนสักคนแล้วกันเนาะ หาคนที่สีทองขาดๆหน่อย นี่ไง อันนี้ไง ขาดทองอันนึงพอดี ส่งให้ครับผม เอาละครับ ก็โอเคฮะ
7、7、
สำหรับคลิปวันนี้ครับ ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะฮะ ก็อย่าลืมไปถ่ายภาพไอเทมสีน้ำเงินกันนะครับ ก็ไม่ยากนะครับผม ก็ มีหลักๆก็มีแร่กับต้นพวกต้นไม้เนาะนะครับ ที่เป็นสีฟ้ากับสีน้ำเงินนะครับ ก็ลองไปถ่ายดูนะครับผม ก็ ใช้เวลาไม่นานนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาแลกของรางวัลกันด้วยนะครับผม โอเคครับ งั้นสำหรับคลิปวันนี้ครับ ต้องลาไปก่อนแล้วครับผม
父ちゃん
ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ติดตามนะครับผม ก็ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กด Follow ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ วันนี้ลาไปก่อนครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
この写真機。